ข้าวนาดำนะคะ ที่ดำไปแล้วค่ะ นาข้างบ้านนะคะนี่ค่ะ ข้าวออกรวงแล้วนะคะ มาถ่ายให้ชมนะคะ รวงข้าวไหมคะนี่ค่ะรวงข้าวออก ออกรวงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวนาดำนะคะ รวงเต็มเลยค่ะ ออกรวงเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ลมพัดเย็นสบายด้วยนะคะ ข้าวนาดำค่ะ กับรวงข้าวสวยๆเลยค่ะนี่นะคะ กับบรรยากาศค่ะ นาติดข้างบ้านนะคะ ที่ตอนนั้นเป็นนาดำนะคะ ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วค่ะ นี่นะคะ ถ่ายให้ชมค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ที่ตั้งท้องนะคะ ข้าวค่ะ จากที่เขาตั้งท้องข้าวแล้วตอนนี้ออกรวงแล้วนะคะกำลังออกรวงเต็มเลยค่ะ นะคะ รวงข้าวค่ะ เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ออกรวงแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ นาข้างบ้านนะคะ เขียวสวยเลยค่ะ นี่นะคะรวงเต็มเลยค่ะ ข้าวนาดำนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนาดำนะคะ พาชมทุ่งนาดำค่ะ ดูข้าวเขียวๆสวยๆเลยค่ะดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ออกรวงเพียบเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ เขียวสวยงามสดชื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ กับข้าวนาดำนะคะ มาอัปเดตข้าวนาดำให้ชมค่ะ ตอนนี้ออกรวงแล้วนะคะ กับบรรยากาศค่ะ ต้นกอใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะรวงข้าวค่ะ ดูลมพัดปลิวสวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาตินะคะ ข้าวนาดำค่ะ ทุ่งนาเขียวๆค่ะ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ดูค่ะ ท้องทุ่งนาสวยๆเลยค่ะ กับข้าวนาดำนะคะดูค่ะ ชมรวงข้าวชัดๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะรวงข้าวนะคะ ที่ออกรวงค่ะ ทุ่งนาเขียวๆค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ท้องทุ่งนาดำค่ะ ข้าวออกรวงสวยงามมากเลยค่ะ กอใหญ่มากเลยค่ะ ข้าวนาดำนะคะ นี่ค่ะ